สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทยค่ะสำหรับวันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันยาตาวีมินวรณฐากูลนะคะนำเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจมาพูดคุยกับคุณผู้ฟังเหมือนเช่นเคยค่ะแล้วก็วันนี้ก็เป็นวันแรกนะคะของการเริ่มทำงานในปี 2569 ค่ะเรียกว่าปีม้าคึกปีม้าศึกแบบนี้นะคะเราก็ต้องทำตัวให้คึกคักไปด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ให้ตลอดทั้งปีเนี่ยเรามีพลังแห่งการทำงานมีพลังในการใช้ชีวิตอย่างเต็มที่นะคะแต่หลายคนค่ะก็อาจจะมีการลาต่ออีกสักนิดนึงเพราะว่าบ้านอยู่ไกลหรือว่าไปเที่ยวไกลไปต่างจังหวัดนะคะอาจจะวันนี้เป็นวันที่กลับมานะคะแล้วเตรียมทำงานพรุ่งนี้แทนนะคะเอาละค่ะวันนี้ดิฉันก็เลยเอาเรื่องราวเกี่ยวกับการสรุปประเด็นนะคะในปี 2568 ที่ผ่านมาที่มีการพูดถึงนะคะมากที่สุดนะคะ10 ประเด็นค่ะซึ่งก็เรียกว่าในโซเชียลนะคะมีการพูดถึง10 ประเด็นนี้มากที่สุดนะคะแล้วก็มีคนทั้งประเทศเนี่ยจับตามองว่าใน10 ประเด็นนี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะโดยเราได้พิจารณาจากการเข้ามาค้นหานะคะหรือว่าเข้ามา search หาจาก engagement นะคะเข้ามานั่นเองนะคะซึ่งก็เป็นทางบริษัท White Size นะคะประเทศไทยจำกัดมีการรวบรวมข้อมูลผ่านเครื่องมือที่เรียกว่า Social Eye ค่ะเพื่อจะวิเคราะห์แล้วก็จัดอันดับประเด็นที่ชาวโซเชียลได้พูดถึงมากที่สุดนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบอกก่อนนะคะว่าเป็นการเก็บข้อมูลในช่วงระหว่างวันที่1มกราคมถึงวันที่22ธันวาคม2568ที่ผ่านมาเพื่อที่จะได้เห็นภาพชัดเจนนะคะว่าเป็นช่วงไหนอะไรบ้างนะคะแล้วก็มีรายละเอียดบ้างเล็กน้อยนะคะสำหรับประเด็นต่างๆนะคะเดี๋ยวไล่กันไปทีละประเด็นก่อนเลยนะคะแน่นอนค่ะว่าประเด็นที่เป็นที่ร้อนแรงมากนะคะของปีที่แล้วนะคะก็คือเรื่องของสถานการณ์ไทยกัมพูชาค่ะเรียกได้ว่านะคะมียอด engagement นะคะกว่า 1,200 ล้านเลยทีเดียวค่ะถ้าจะถามว่าเรื่องไหนที่ทำให้คนไทยทั้งประเทศนั้นหันมามองเป็นเรื่องเดียวกันได้มากที่สุดนะคะในปี 2568 แน่นอนค่ะคุณผู้ฟังคะหนีไม่พ้นกับประเด็นความสัมพันธ์ไทยกัมพูชานะคะที่พุ่งทะยานขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งแบบทิ้งห่างประเด็นอื่นหลายเท่าตัวเลยทีเดียวค่ะด้วยยอด engagement นะคะมหาศาลค่ะจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมค่ะเมื่อสถานการณ์ชายแดนนั้นกลับมาตึงเครียดอีกครั้งหนึ่งจากข้อพิพาทและการอ้างสิทธิ์ในพื้นที่ทับซ้อนจนกลายเป็นประเด็นถกเถียงในวงกว้างนะคะเรื่องนี้ก็เลยกลายเป็นประเด็นร้อนแรงในโลกโซเชียลมีเดียนั่นเองค่ะทำให้เห็นปรากฏการณ์หนึ่งนะคะที่คนไทยพร้อมใจกันติดตามสถานการณ์ชายแดนแบบนาทีต่อนาที ไม่ว่าจะเป็นการแชร์ข้อมูล การวิเคราะห์พื้นที่ทับซ้อน หรือการแสดงจุดยืนปกป้องอธิปไตย จนไปถึงแฮชแท็กที่เกี่ยวข้องนะคะ ขึ้นเทรนด์ต่อเนื่องหลายสัปดาห์ เรียกได้ว่าเป็นประเด็นที่กระทบคนไทยทุกคน และก็สร้างกระแสมากที่สุดในปีที่แล้วค่ะนอกจากนี้นะคะ ในประเด็นสถานการณ์ไทยกัมพูชาก็ยังมีหลายประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการเมือง ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์กับอดีตนายกรัฐมนตรี การตั้งคำถามการทำงานต่อนายกรัฐมนตรีในปัจจุบัน การเสียชีวิตของเจ้าหน้าที่ในขณะปฏิบัติหน้าที่ รวมถึงการแสดงท่าทีจากนานาชาติ การได้รับข้อมูลข่าวสารคนละด้านจากทั้งสองประเทศได้กลายเป็นปัจจัยสำคัญค่ะที่กระตุ้นให้สังคมหันมาให้ความสนใจสถานการณ์ไทยกัมพูชาในปัจจุบันมากยิ่งขึ้น ส่งผลต่อทิศทางทางการเมืองและการเลือกตั้งที่กำลังจะมีขึ้นนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเป็นอันดับ 2 ที่มี engagement นะคะในการเข้าถึงนะคะ ต้องเรียกได้ว่าเป็นกระแสของ T-pop ในประเทศไทยนะคะ วง BUS ค่ะ Because of You I Shine นะคะ มียอด engagement นะคะ 400 กว่าล้านเลยนะคะ ในฝั่งของวงการบันเทิงเนี่ยแหละค่ะ เรียกได้ว่าประเด็นที่พูดถึงมากที่สุดก็หนีไม่พ้นนะคะสำหรับในเรื่องของกระแสวง BUS ค่ะ ที่กวาดยอด engagement ได้ถึง 416 ล้านครั้งค่ะ ซึ่งตัวเลขนี้สะท้อนให้เห็นนะคะว่าความแข็งแกร่งของฐานแฟนคลับที่สามารถสร้างกระแสบนโลกออนไลน์ได้อย่างต่อเนื่อง ตลอดทั้งปี 2568 นะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงที่มีการปล่อยผลงานเพลงใหม่ การจัดคอนเสิร์ต หรือว่าแม้แต่การเปิดตัวพรีเซนเตอร์แบรนด์ต่างๆ ค่ะ ซึ่งก็จะเห็นว่ามียอดที่มีส่วนร่วมพุ่งขึ้นสูงอย่างชัดเจน ทั้งในแง่ของการแชร์ข้อมูล การผลักดันแฮชแท็กให้ติดเทรนด์อย่างต่อเนื่อง สิ่งที่น่าสนใจก็คือพลังการสนับสนุนนี้นะคะ ไม่ได้หยุดแค่ในโลกของออนไลน์เท่านั้น แต่ก็ยังส่งผลไปยังยอดขายบัตรคอนเสิร์ต หรือว่าสินค้าที่เกี่ยวข้องที่ถูกจำหน่ายหมดอย่างรวดเร็ว ทำให้ปีนี้นะคะ กระแสของวงบัสค่ะ กลายเป็นกรณีศึกษาที่สำคัญของการเติบโตในอุตสาหกรรม T-POP ที่มีฐานพลังโซเชียลเป็นแรงผลักดันหลักนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ อันดับที่ 3 ก็คือสถานการณ์น้ำท่วมทางภาคใต้นะคะ ยอด engagement นะคะ 333 ล้านกว่าเลยนะคะสำหรับภัยพิบัติครั้งใหญ่ที่สร้างความเสียหายเป็นวงกว้างให้กับพี่น้องชาวภาคใต้ ชาวโซเชียลมีเดียทั่วประเทศนั้นร่วมใจการระดมความช่วยเหลือผ่านในทุกช่องทาง มีการแชร์พิกัดขอความช่วยเหลือ การโพสต์รายการของบริจาค และก็ส่งกำลังใจให้กับพี่น้องชาวใต้อย่างไม่ขาดสายนะคะความรุนแรงของน้ำท่วมครั้งนี้ค่ะทำให้หลายจังหวัดประสบปัญหาอย่างหนัก ทั้งบ้านเรือนเสียหาย การคมนาคมเป็นอัมพาต และก็ผู้ประสบภัยเป็นจำนวนมาก แฮชแท็กน้ำท่วมต่างๆ ทำให้ยอด engagement พุ่งสูงเป็นอันดับ 3 สะท้อนถึงความห่วงใย และความมีน้ำใจที่ไม่ทอดทิ้งนะคะ ของคนไทยในยามที่ต้องการความช่วยเหลือค่ะ ต่อมานะคะ อันดับที่ 4 ค่ะ ก็ยังอยู่ในเรื่องของวงการบันเทิงนะคะ ก็คือกระแส fever ของน้องหลิงน้องออมค่ะ ในยุคทองของซีรีส์ Girls Love นะคะ มียอด engagement นะคะ สูงถึง 295 ล้านค่ะ กระแสของ Girls Love นะคะ ยังคงแรงดีไม่มีตกในปีนี้คู่จิ้นอย่างน้องหลิงน้องออมค่ะ กลายเป็นไอคอนคู่ขวัญแห่งปีที่กวาดหัวใจแฟนคลับ ทั้งในและก็ต่างประเทศนะคะ ความเคมีที่ลงตัวทั้งในซีรีส์และนอกจอทำให้พวกเธอค่ะได้รับความนิยมอย่างล้นหลาม การที่ได้ออกงานคู่กันแต่ละครั้งของทั้งคู่ ไม่ว่าจะเป็นงานแถลงข่าวการถ่ายแบบ หรือว่าแฟนมีตติ้งนะคะล้วนสร้างพลังบนโซเชียลมีเดียค่ะ ทั้งคลิปแล้วก็รูปภาพของพวกเธอก็ถูกแชร์กันไปอย่างต่อเนื่องแฟนคลับจากหลายประเทศนะคะ ต่างพากันติดตาม สะท้อนถึงความแข็งแกร่งของวงการ Girls Love ของไทย ที่กำลังเป็นที่จับตามองในระดับสากลด้วยค่ะ อันดับที่ 5 นะคะ ก็คือเทศกาลสงกรานต์ค่ะ มียอด engagement นะคะ ถึง 201 ล้านเลยทีเดียวนะคะ หลังจากที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของมนุษยชาติจากยูเนสโก สงกรานต์ในปีที่แล้วนะคะ จึงถูกจัดอย่างยิ่งใหญ่ และก็เป็นพิเศษในฐานะ World Water Festival ค่ะ ชาวโซเชียลมีเดียแห่กันแชร์บรรยากาศความสนุกสนาน ภาพการสาดน้ำกันอย่างสนุกสนานและความคึกคักของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่แห่มาร่วมงานกันอย่างล้นหลามในทุกจังหวัดทำให้สงกรานต์ในปีที่แล้วนะคะ กลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่แข็งแกร่งที่สุดของปีเลยค่ะ และก็สร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับประเทศไทยไปทั่วโลกนะคะ 6 ค่ะ ก็คือเทศกาลตรุษจีนนะคะ มียอด engagement นะคะ 150 กว่าล้านเลยค่ะเทศกาลใหญ่ที่ชาวไทยเชื้อสายจีนและคนรุ่นใหม่ให้ความสนใจกันอย่างมากนะคะ ปีนี้มีการเฉลิมฉลองกันอย่างคึกคักทั่วประเทศ ทั้งการแต่งกายด้วยชุดกี่เพ้าสวยงาม การไหว้เจ้าขอพร การแจกอั่งเปา และก็การท่องเที่ยวตามย่านไชน่าทาวน์ค่ะ ไฮไลท์ที่สร้างกระแสอย่างมากนะคะ ก็คือการมูเตลูนะคะ ก็คือการที่ชอบสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ก็มีการมูเตลูออนไลน์ที่ชาวเน็ตแชร์กันสนั่นเลยนะคะ ในช่วงต้นปี การตกแต่งบ้านด้วยโคมไฟแดง การเตรียมขนมอวยพร แล้วก็ความเชื่อเรื่องการแก้ชงประจำปีเกิด กลายเป็นคอนเทนต์ยอดนิยมที่ทุกคนสนใจแล้วก็แชร์กัน แสดงความคิดเห็นกันอย่างต่อเนื่องค่ะ อันดับ 7 นะคะ ก็คือ SEA Games ค่ะมียอด engagement อยู่ที่ 131 กว่าล้านนะคะ โดยปีที่แล้วนะคะ ประเทศไทยได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพการแข่งขัน SEA Games นะคะ ครั้งที่ 33 ในเดือนธันวาคม 2568 กระแสความตื่นเต้นและการเชียร์ทัพนักกีฬาไทยสร้างความคึกคักบนโลกโซเชียลมีเดียอย่างต่อเนื่อง ทั้งเรื่องของการชื่นชมชัยชนะของนักกีฬา การวิจารณ์พิธีปิดพิธีเปิดต่างๆของการแข่งขัน และก็ดราม่านะคะ ผลการแข่งขันในแต่ละชนิดกีฬาไม่ว่าจะเป็นประเด็นการตัดสิน ความขัดแย้งกับประเทศเพื่อนบ้าน หรือโมเมนต์สุดประทับใจของนักกีฬาไทย ล้วนทำให้ยอด engagement คึกคักและสร้างความภูมิใจให้กับคนไทยส่งท้ายปีค่ะ อันดับที่ 8 ค่ะ ผลกระทบจากแผ่นดินไหวนะคะ มียอด engagement อยู่ที่ 121 กว่าล้านนะคะ เหตุการณ์ภัยพิบัติที่สร้างความตื่นตระหนกให้กับคนไทยในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะแรงสั่นสะเทือนที่รับรู้ได้อย่างชัดเจนในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมถึงจังหวัดอื่นๆทั่วประเทศค่ะ ทำให้ผู้คนตื่นตระหนกและรีบออกมาจากอาคารเป็นจำนวนมาก ทันทีที่เกิดเหตุการณ์นะคะ โซเชียลมีเดียเต็มไปด้วยการค้นหาข้อมูล การสอบถามสถานการณ์ว่าใครรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนบ้าง การแชร์วิธีรับมือกับแผ่นดินไหว การรายงานสถานการณ์สดบนโซเชียล แฮชแท็กเกี่ยวกับแผ่นดินไหวติดเทรนด์ทันทีค่ะ พร้อมกับการเผยแพร่ความรู้เรื่องมาตรการความปลอดภัย และการเตรียมตัวรับมือกับภัยพิบัตินะคะ 9 ค่ะ เทศกาลเจนนี่นะคะ มียอด engagement ถึง 120 กว่าล้านเลยนะคะ ปรากฏการณ์ Live Commerce นะคะ ที่สั่นสะเทือนวงการ e-commerce ไทยอย่างแท้จริงก็คือเทศกาลเจนนี่ค่ะ โดยเจนนี่ได้หมดท่าสดชื่นหรือคุณรัชนกสุวรรณเกตนะคะ ที่ไลฟ์ขายของแบบมาราธอนและกวาดยอดขายได้อย่างถล่มทลายหลายร้อยล้านบาทในแต่ละงานค่ะแฟนๆและลูกค้าก็ต่างลุ้นกันซื้อสินค้าแบบสดๆ สร้างปรากฏการณ์ที่ไม่เคยมีมาก่อนในวงการช้อปปิ้งสินค้าออนไลน์ไทยนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ ก่อนสิ้นปีก็เกิดดราม่าเมื่อมีการประกาศยกเลิกการจัดงานในภายหลัง สร้างความผิดหวังให้กับแฟนๆและลูกค้าเป็นจำนวนมาก ก็ถือเป็นกรณีศึกษาสำคัญนะคะของวงการ live commerce และก็แม่ค้าออนไลน์ในปีที่ผ่านมาที่ทุกคนต้องติดตามค่ะ สุดท้ายนะคะก็คือเรื่องของการประกวด Miss Grand International 2025 ค่ะ มียอด engagement อยู่ที่ 119 ล้านกว่านะคะ เวทีนางงามค่ะที่การันตีความดราม่าและความสนุกสนานทุกปีและปีนี้นะคะ Miss Grand International 2025 ยังคงได้รับความนิยมเสมอค่ะ ทั้งกระแสของผู้เข้าประกวดจากทุกประเทศ ชุดประจำชาติที่มีทั้งสวยงามแปลกตาและเป็นที่ถกเถียง สิ่งที่ทำให้ยอด engagement นั้นพุ่งทะลุถึง 119 ล้านกว่าครั้งก็คือ การที่ชาวเน็ตพร้อมใจกันเป็นกรรมการหน้าจอ ทั้งการวิเคราะห์ชุดประจำชาติที่ปีนี้มีทั้งงานปักสุดอลังการและดีไซน์แปลกตาที่เป็นไวรัลไปจนถึงการตัดคลิปในช่วงการตอบคำถามมาทำมีมแล้วก็ถกเถียงกันอย่างเผ็ดร้อนเลยทีเดียวนะคะนอกจากนี้แล้วนะคะ หลังจากที่สนับสนุนตัวแทนประเทศไทยก็ยังคงแข็งแกร่งกันมากนะคะ มีการเกาะติดสถานการณ์และวิเคราะห์โอกาสชนะแบบรอบต่อรอบเลยทีเดียวค่ะ ทำให้ช่วงที่มีการประกวดก็เลยเป็นช่วงที่โซเชียลมีเดียนั้นคึกคักเต็มไปด้วยสีสันนั่นเองนะคะจริงๆแล้วยังมีอีกนะคะที่ไม่ได้ติดใน 10 นะคะ 1 ใน 10 นี้นะคะ ก็อย่างเช่นเรื่องของกระแสฟุตบอลนะคะ ที่กลายเป็นไวรัลทั่วประเทศเลยที่พูดถึงกันอย่างต่อเนื่องอย่างเช่น ทีมหมอนทองวิทยาในการแข่งขันกีฬาฟุตบอลนักเรียน 7 สีนะคะ มียอด engagement อยู่ที่ 95 ล้านกว่าเลยทีเดียวนะคะ แน่นอนค่ะว่าหลายคนคงจะรู้จักแล้วนะคะ โรงเรียนหมอนทองวิทยา โรงเรียนม้ามืดจากจังหวัดฉะเชิงเทรากับรถขนฝันนะคะ พวกเขาก็เลยเป็นตำนานหลังจากที่เขาล้มยักษ์ใหญ่ไปแล้วก็ทะลุเข้าไปในรอบชิงชนะเลิศก่อนได้ตำแหน่งรองชนะเลิศไปค่ะ รวมไปถึงนะคะยอด engagement ของนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีคนที่ 32 ค่ะ อยู่ที่ 80 กว่าล้าน engagement เลยนะคะ เรียกว่าปิดท้ายด้วยประเด็นการเมืองอันยิ่งใหญ่ของนายกรัฐมนตรีคนที่ 32 นะคะ เพราะว่ามีการเข้ามาเพียงแค่ 2 เดือนนะคะ หลังจากนั้นก็มีการยุบสภาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็แถมให้สำหรับ 2 เรื่องนะคะ ที่มี engagement นั้นอาจจะยังไม่ถึง100 ล้านนะคะ แต่ก็เกือบๆอยู่เหมือนกัน ก็เป็นที่น่าสนใจค่ะ เห็นได้ชัดนะคะว่าทุกยอดการค้นหายอดการแชร์คอมเมนต์หรือว่ายอดไลค์ส่งผลนะคะในการตัดสินใจของผู้มีอำนาจในแบรนด์ต่างๆ รวมถึงนโยบายสาธารณะด้วย เรียกได้ว่าในปีที่ผ่านมา ไม่เป็นเพียงแค่การรับชมและติดตามคอนเทนต์นะคะ แต่ว่าผู้ใช้งานโซเชียลมีเดียนั้นกลายเป็นผู้สร้างกระแสและก็กำหนดทิศทางสังคมด้วยนะคะเอาละค่ะวันนี้หมดเวลาของรายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทยแล้วนะคะ ดิฉันยาตาวีมินวรณฐากูลลาคุณผู้ฟังไปก่อนค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
กองบัญชาการกองทัพไทย เปิดรับสมัครทหารกองเกิน เข้ารับราชการเป็นทหารกองประจำการโดยวิธีร้องขอ ประจำปี 2569 จำนวน 550 อัตรา สมัครได้ตั้งแต่วันที่ 1 กันยายน 2568 ถึง 25 มกราคม 2569 ทางเว็บไซต์ rcm.rta.mi.th โอกาสบรรจุเป็นนายทหารประทวน สังกัดกองบัญชาการกองทัพไทยมาถึงแล้ว นี่คือจุดเริ่มต้นที่สำคัญสู่เส้นทางทหารอาชีพ